จงอางคอขาดแรงอาฆาตของพัสอูพรานป่าวัยกลางคนชื่อพัสอูมีเมียชื่อจำปาเป็นลูกสาวพรานจวนซึ่งเป็นเกลอกันพรานจวนโดนเสือขบเอาสาหัสพัสอูช่วยดูแลช่วยเหลือเต็มกำลังแต่เพื่อนเห็นวันตายใกล้เข้ามาจึงได้ฝากฝังลูกสาวให้ช่วยดูแลหรือพูดตรงๆก็คือยกลูกสาวให้เป็นเมียจะได้มีคนเลี้ยงดูคุ้มครองเมื่อพ่อตายสาวจำปาก็จำต้องไปอาศัยอยู่เรือนผัวที่ท้ายหมู่บ้านผัวแก่เมียสาวคงจะอยู่กินด้วยความปกติสุขดีถ้าไม่มีพรานหนุ่มชื่อเข้มเข้ามาพัวพันพัสอูเคยเห็นมันตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นซ้ำยังเคยชวนให้เข้าป่าล่าสัตว์มายังชีพตนฝึกฝนให้เรียนรู้การใช้มีดใช้ปืนจนช่ำชองสอนให้รู้จักต้นไม้และทางด่านอีกทั้งห้วยทานที่สัตว์ชอบลงมากินน้ำจะได้ซุ่มโป่งหรือนั่งห้างคอยิงได้ตามใจจนเจ้าเข้มชำนาญป่าไม่น้อยหน้าตนเมื่อได้เมียงามมาจึงไม่ได้หวาดระแวงแม้แต่น้อยนิดส่วนมากมักจะเข้าป่าด้วยกันเหมือนเคยไปกับพรานจวนแต่พักหลังๆเจ้าเข้มเกิดปวดหัวตัวร้อนเป็นประจำพัสอูก็แบกปืนเข้าป่าคนเดียวได้หมูป่าหรือว่าได้เก้งกวางก็แล่เนื้อเอาบ้างวานคนไปช่วยหาหามาแบ่งปันกันกินบ้างที่แน่ๆคือนำไปฝากเจ้าเข้มทุกครั้งเห็นร่างกำยำไอ้หนุ่มคราวลูกดูซีดเสียวไปพูดจาด้วยก็เอาแต่หลบตาเหมือนผีกระสืออยู่เป็นประจำวันหนึ่งก็เกิดเรื่องอุบาทชาติชั่วขึ้นมากระทันหันพัสอูแบกปืนเข้าป่าแต่ก็หาได้พบกับสัตว์น้อยใหญ่ไม่ราวกับพงไพรกลายเป็นป่าร้างวุ่นงานรำคาญใจก็มุ่งหน้ากลับบ้านในยามบ่ายพบเข้ากับภาพบาดใจไม่นึกฝันริมหนองน้ำชายดงเปล่าเปลี่ยวนั้นร่างของหญิงชายคู่หนึ่งกำลังกอดรัดกันแน่นหนากระเสือกกระสนจนต้นหญ้าแทบกระจุยกระจายเห็นแต่ไกลก็จำได้ว่าคือจำปากับเจ้าเข้มกำลังเล่นชู้กันมิได้เกรงกลัวหรืออับอายผีสางเทวดาพัสอูโกรธเกรี้ยวเลือดขึ้นหน้ากระชากมีดเหน็บเอววิ่งเข้าใส่หูตาลายด้วยพิษหึงร้อนชามิได้สังเกตสังกาเส้นทางให้รอบคอบตามวิสัยพรานผู้เจนไพรเอาแต่ตะบึงไปเร่งด่วนท่าเดียวอีกาลีไอเนรคุณเสียงร้องดังลั่นทำให้หนุ่มสาวคู่นั้นหันขวับจงอางดำเมื่อมโผล่พรวดพราดขึ้นมาแต่ทำพานพัสอูผงักหน้าแต่ก็ช้าเกินไปเมื่อเขี้ยวพิษฉกใส่กลางอกพรานใหญ่ขบกรามรู้แน่ว่าวันนี้ถึงคราวตายแข็งใจเหวี่ยงมีดตัดหัวงูขาดกระเด็นลำตัวดิ้นกระเสือกกระสนทุรนทุรายพรานใหญ่ยืนโงนเอ็นหันขวับไปมองเมียสาวกับชายชู้อยู่ครู่เดียวด้วยความอาฆาตจองเวรก่อนจะล้มพับลงทับจงอางร้ายดาวดิ้นสิ้นใจไปด้วยกัน เจ้าเข้มรีบกลับเรือนจำปาก็ร้องห่มร้องไห้ไปบอกข่าวเพื่อนบ้านว่าผัวตนถูกงูกัดตายเมื่อทุกคนไปถึงก็พบศพพัสอูนอนคว่ำตะแคงหน้าในตาลืมค้างเบิกโพลงอยู่กับจงอางหัวขาดแต่ไม่ปรากฏว่าหัวของอสรพิษว่าหายไปไหนช่วยกันค้นหาเพียงไรก็ไม่พบเลยพัสอูลงไปนอนในหลุมแล้วจำปาน้ำตาเหือดแห้งเมื่อเจ้าเข้มล่อเข้าไปหายามราตรีต่อไปนี้ไม่ต้องลักลอบซ่อนเร้นใครอีกต่อไปแต่เสียงอะไรดังแสบสากอยู่หน้าประตูวันรุ่งขึ้นชาวบ้านโจทขานกันว่าได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากบ้านเจ้าจำปาดังบาดใจอยู่เป็นนานกว่าจะเงียบหายเมื่อชักชวนกันไปดูก็เห็นภาพหน้าขนพองสยองกล้าเหลือประมาณเจ้าเข้มมานอนตายล่อนจ้อนอยู่บนพื้นมีรอยเขี้ยวงูที่ทรวงอกเหมือนพัสอูส่วนจำปาแขวนคอตายคาคือลำตัวยาวเหยียดร่วมสองวาของซากจงอางหัวขาดแทนเชือกที่รัดคอจนวายปราณเล่าขานเรื่องหน้าขนหัวลุกสืบต่อกันมาช้านาน